คำถามต่อมาครับกรณีมีน้องคนหนึ่งเขาถูกจับข้อหา บรรทุกน้ำหนักเกินกำหนด ข้อหาบรรทุกน้ำหนักเกินกำหนด และถูกกักขังอยู่1 เดือนแต่ไม่ได้จำคุกนะ ตอนนี้ทุกอย่างจบแล้ว แล้วเขาจะมีสิทธิ์ลงสมัคร สบต.ได้ไหมจาก คุณสุปัน ดีไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมสุปันดีนิวมนนะฮะถ้า ไม่ถูกก็ขอประทานอภัยนะครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับ ถ้าดูข้อเท็จจริงจากที่ท่านถามมา1เขาถูกดำเนินคดีอาญา ข้อหาบรรทุกน้ำหนักเกิน บรรทุกน้ำหนักเกินนี้ไม่น่าจะเป็นความผิดละหูโทษ นะครับคือทำไมผมต้องบอกว่าไม่น่าจะเป็นความผิดละหูโทษเพราะถ้าเป็นความผิดละหูโทษเนี่ย นะครับสมัครได้ โดยไม่ต้องไปพิจารณาประเด็นอื่นนะครับใครที่ทำความผิดฐานความผิดละหูโทษหรือความผิดกระทำโดยประมาทเนี่ยสมัครได้นะครับเพราะว่ากฎหมายยกเว้น2ข้อหานี้คือเกี่ยวกับความผิดละหูโทษหรือและก็ความผิดกระทำโดยประมาทแต่กรณีบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยไม่น่าจะเป็นความผิดละหูโทษนะครับ แล้วศาลตัดสิน ถูกกักขังตัวอยู่1 เดือน แสดงว่าไม่ได้ติดคุกจริง นะครับเท่าที่ประเด็นเนี้ยถูกกักขัง โทษกักขังกับโทษจำคุกคนละอย่างกัน กักขังคือเอาไปขังไว้ในที่สถานที่ที่ไม่ใช่เรือนจำนะครับอาจจะไปกักขังไว้สถานีตำรวจกักขังไว้อะไรคือ เดือนหนึ่งนะครับ อันนี้คำว่ากักขังมันจะเบากว่าติดคุกพูดง่ายๆนะฮะ แล้วก็กรณีอย่างนี้ถามว่าสมัครได้ไหม ประเด็นนี้เบื้องต้นนะผมตอบเบื้องต้นซะแล้ว สำหรับความเห็นผม นะครับ คนที่จะสมัครไม่ได้ก็ต่อเมื่อ มีโทษจำคุก นะครับจำคุกคือต้องเข้าคุกจริงๆแล้วพ้นโทษมาแล้ว ยังไม่ถึง5 ปี จำคุกจริงๆแล้วก็พ้นโทษมาแล้วยังไม่ถึง5 ปีอันนี้จะสมัครไม่ได้ แต่กรณีนี้เป็นโทษกักขัง นะครับกักขัง จึงไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายห้ามไว้ ในส่วนตัวผมเบื้องต้นผมว่าสมัครได้ไม่เป็นลักษณะต้องห้ามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นเดียวกันที่ มีหนังสือ เข้ามาถามที่สำนักงานกกต.จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับน่าจะเป็นประเด็นเดียวกันนะหรืออาจจะเป็นคนคนเดียวกันที่ถามก็ได้นะไม่รู้ว่าท่านสุบรรณหรือเปล่า ตอนนี้ กำลังส่งข้อหารือเนี่ยไปที่สำนักงานกกต.ส่วนกลางอยู่ คาดว่าอาทิตย์อาจจะเป็นอาทิตย์นี้ก็ได้ นะครับอาทิตย์นี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะมาตอบ ท่านอีกทีหนึ่งท่านติดตามรายการของเราไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ย ทางสำนักงานกกต.จังหวัดมีความเห็นไป ว่านะครับว่า ไม่เป็นลักษณะต้องห้ามสามารถสมัครได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราหารือไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนกลางเสียก่อนนะครับเพื่อให้ส่วนกลางเขาตอบมาก่อนเดี๋ยวยังไงประเด็นนี้นะครับถ้ามีความคืบหน้าก็จะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังในโอกาสต่อไปนะครับ